สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐปี 2566 ข้อ 8 นะครับ รูปเจ็ดเหลี่ยมรูปหนึ่งมีขนาดของมุมภายในดังนี้ มุมที่ 1 มีขนาด 128 องศา มุมที่ 2 มีขนาดเป็น 3 ใน 4 ของมุมที่ 1 มุมที่ 3 มีขนาดใหญ่กว่ามุมที่ 2 อยู่ 42 องศา มุมที่ 4 มีขนาดเป็น 1 ใน 3 ของผลบวกของมุมที่ 1 และ 2 และมุมที่ 3 มุมที่ 5 มีขนาดเล็กกว่า 2 เท่าของมุมที่ 4 อยู่ 32 องศา มุมที่ 6 มีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมที่ 7 จงหาว่ามุมที่ 7 ของรูปเจ็ดเหลี่ยมนี้มีขนาดกี่องศา เราก็หามุมที่ 2 เลยแล้วกัน มุมที่ 1 เป็น 128 มุมที่ 2 จะเป็น 3 ส่วน 4 เพราะว่ามันเป็น 3 ใน 4 เอามาคูณกับ 128 เอามาตัดกัน 32 ก็จะได้เป็น 96 มุมที่ 3 จะเป็น 96 เพราะว่ามันเป็นขนาดใหญ่กว่ามุมที่ 2 อยู่ 42 องศา แล้วก็เอามาบวก 42 นะครับ ก็จะเท่ากับ 148 มุมที่ 4 มีขนาดเป็น 1 ใน 3 ของผลบวกของมุมที่ 2 และมุมที่ 3 แล้วก็เอา 1 ส่วน 3 คูณ 96 บวก 138 96 บวก 138 จะได้ 234 จะเท่ากับ 234 เอามาตัดตรงนี้ได้ 7 8 ก็จะเท่ากับ 78 มุมที่ 5 จะเป็นมีขนาดเล็กกว่า 2 เท่าของมุมที่ 4 แล้วก็เอาหา 2 เท่าของมุมที่ 4 ก็จะเป็น 2 คูณ 78 แล้วก็ลบ 32 78 2 คูณ 78 เท่ากับ 156 156 ลบ 32 จะเท่ากับ 124 เรายังไม่รู้ขนาดเรายังไม่รู้องศาของมุมที่ 7 เราจะให้ 6 เป็น 2a ไปก่อน แล้ว 7 เป็น a แล้วทีนี้เราก็ต้องเอามุม 1 2 3 4 5 มาบวกกันทั้งหมด 128 บวก 96 บวก 138 บวก 78 แล้วก็บวก 124 จะเท่ากับ 564 ถ้างั้น 3a จะเท่ากับ 900 เพราะว่ามุมภายในของเจ็ดเหลี่ยมจะเท่ากับ 900 นะครับ แล้วเราก็มาลบ 564 จะเท่ากับ 112 ครับ